หน่วยวันแม่แห่งชาติ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูเปี้ยกันต่อเลยนะคะ จากคลิปที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงกันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้กัน คุณครูมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะ เด็กๆอยากฟังหรือยังคะ ถ้าอยากฟังแล้ว เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ ใกล้ถึงวันแม่กันแล้วนะคะ วันนี้แม่เอมมาเล่านิทานให้ฟังเรื่องของขวัญวันแม่ เชิญรับฟังกันได้เลยจ้า บอย เป็นเด็กผู้ชายที่เกิดมาในครอบครัวฐานะปานกลาง แม่ของเขามีอาชีพรับจ้างทำความสะอาด รายได้น้อยไม่ค่อยจะพอ บอยรู้ว่าแม่เขาลำบากมาก บอยจึงตั้งใจเรียนหนังสือ เพราะเขาหวังว่าหากเขาเรียนจบ เขาจะมีงานทำดีๆ เลี้ยงดูแม่ของเขาได้ ทุกๆวันเมื่อแม่เขากลับมาถึงบ้าน แม่จะซื้อกับข้าวมาให้บอยกิน บอยลูกลงมากินข้าวเถอะ ครับแม่ วันนี้แม่ซื้อปลาทูมา1ตัว ระหว่างที่บอยนั่งกินข้าวกับแม่อยู่นั้น บอยสังเกตว่าแม่ดูแก่ไปมาก และเสื้อที่แม่ใส่ก็เก่าแสนเก่า บอยกินเยอะๆนะลูก แม่บอกบอย แม่ไม่กินละครับ ผมเห็นแม่กินข้าวนิดเดียวเอง แม่อิ่มแล้วลูก แม่ไม่หิวหรอก ลูกกินเถอะนะ กินให้อิ่ม อิ่มใดๆ โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ทุกครั้งเวลากินข้าว แม่จะพูดว่าอิ่มแล้วเสมอ แต่บอยรู้ว่าที่จริงนั้นแม่ไม่ได้อิ่มเลย แต่ที่แม่พูดแบบนั้น เพราะอยากให้บอยกินให้อิ่ม บอยรู้ถึงความเสียสละของแม่ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแม่ บอยจึงเริ่มเก็บเงิน และรับจ้างช่วยครูหลังเลิกเรียน บอยตั้งใจว่าจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้แม่ของเขาสักชุด เมื่อวันแม่มาถึง หลังจากที่แม่กลับมาบ้าน บอยนำของขวัญที่ได้จากการเก็บหอมรอมริบและจากการทำงานให้กับแม่ของเขา แม่ครับ ผมซื้อของขวัญวันแม่ให้ครับ เป็นเสื้อผ้าใหม่ ผมเห็นชุดของแม่เก่ามากแล้วครับ แม่ยิ้ม ขอบใจมากนะลูก จริงๆ ลูกไม่ต้องซื้ออะไรให้แม่ก็ได้ แม่ขออย่างเดียว ขอให้ลูกนั้นเป็นคนดี ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แค่นี้แม่ก็พอใจแล้วนะลูก ครับแม่ ของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับแม่ คือการที่ได้เห็นลูกเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนหนังสือ มีอนาคตที่ดีอย่างที่ลูกใฝ่ฝันนะคะ
ค่ะเด็กๆก็ได้ฟังนิทานของคุณครูกันไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ นิทานของคุณครูสนุกไหมคะ ต่อไปเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงกันต่อเลยนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
วันที่2เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรทุกภาค ทอดพระเนตรความเป็นอยู่ ให้คำแนะนำโครงการศิลปาชีพต่างๆ และพระองค์ยังได้ช่วยเหลือพระราชทานสิ่งของต่างๆมากมายค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้ทราบเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็ยังมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆอยากเล่นหรือยังคะ ถ้าอยากเล่นแล้วเราไปเล่นพร้อมๆกันเลยค่ะ
น้องๆพร้อมแล้วลุย ข้อที่1นะครับผมเงาของภาพในข้อใดตรงกับเงาภาพสีดำๆที่ปรากฏอยู่นี้นะครับระหว่างข้อกอไก่ขอไข่คอควายแล้วก็ข้ององูนะครับให้เวลาคิดนะครับพร้อมแล้วจับเวลาหมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อขอไข่ข้อที่2นะครับผมจากภาพมีจำนวนหมามากกว่าจำนวนแมวกี่ตัวหมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือ1ตัวข้อที่3นะครับผมข้อใดมีค่าน้อยที่สุดหมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่นะฮะ13 ลบ 7เท่ากับ6ซึ่งมีค่าน้อยที่สุดข้อที่4นะครับผมข้อใดคือเวลา18นาฬิกาเฉลยข้อที่4นะครับผมคอควายข้อที่5นะครับผมจากภาพมีปลา2ตัวจริงหรือไม่หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือไม่จริงข้อที่6นะครับผมจากภาพข้อใดต่อไปนี้ไม่เข้าพวกหมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อคอควายข้อที่7นะครับผมภาพใดต่างจากภาพอื่นเฉลยข้อที่7นะครับคำตอบคือข้อขอไข่ข้อที่8นะครับผม1บวก1บวก1บวก2บวก9มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบข้อที่ 8 ก็คือคอควาย ข้อที่ 9 นะครับผม 50 เฉลยก็คือข้อกอไก่ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 10 ภาพใดต่อไปนี้ไม่เข้าพวก หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้ององู
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เกมของคุณครูสนุกไหมคะ วันนี้เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงกันไปแล้วนะคะว่า พระองค์ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรทุกภาค ทอดพระเนตรความเป็นอยู่ให้คำแนะนำ พระองค์ยังมีโครงการศิลปาชีพต่างๆ มากมาย และพระองค์ยังช่วยเหลือพระราชทานสิ่งของต่างๆ มากมาย ให้แก่ราษฎรที่มีความลำบากค่ะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆ อย่าลืมเวลาออกนอกบ้านให้เด็กๆ สวมหน้ากากอนามัย และก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ